ลบคำครหาแกล้งเศร้าแค่ใน ไอ จี แอฟ ทักษอรพาลูกสาวน้องปีใหม่ส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลลบข้อครหาโดนด่าแกล้งเศร้าแค่ใน ไอ จี ทำเอาทางคุณแม่กุลสตองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้นเจอดราม่าทัวร์ลงหลังเจ้าตัวได้คอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของไบร์ทพิยทันโดยขณะที่ทางด้านสรยุทธสุทัศน์ณจินดาได้ร้องไห้กลางรายการหลังอ่านข่าวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เสียชีวิตหลายรายในวันเดียวซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้โพสต์อีโมจิเป็นรูปร้องไห้ และก็ทำเอาเกิดดราม่าอย่างหนักกลางอินสตาแกรมเมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าแอฟ ทักษอรว่าอย่าเศร้าเลยคุณแอฟเศร้าแต่ใน ไอ จี แต่ชีวิตจริงเหมือนจะเฉยเมยนะคะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยขออภัยที่ถามถ้าแสดงออกแล้วขอโทษนะคะ เคยชอบและติดตามมานานขอเลิกติดตามทุกช่องทางทุกรายการทุกสื่อที่คุณออกเปิดทีวีเจอขอเปลี่ยนช่องเลิกซื้อของที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์เสียงประชาชนอาจจะเล็กน้อยไม่กระทบคุณแต่เราก็อยากแสดงออกบ้างค่ะต่อมาทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นก็โดนเรียกร้องให้ออกมาเคลื่อนไหวถึงปัญหาดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพยอดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย และจำนวนผู้เสียชีวิต เก้าสิบแปด ราย ซึ่งถือว่าเป็นสถิติยอดผู้เสียชีวิตสูงสุดในประเทศไทย โดยทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้ระบุข้อความทิ้งท้ายฝากถึงคนไทยไว้ว่าดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ เป็นห่วงทุกคนค่ะ อีกทั้งล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรยังได้ออกมาโพสต์คลิปคู่กับลูกสาวน้องปีใหม่ส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์และพยาบาลที่กำลังทุ่มเททำงานอย่างหนักซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าลบข้อครหาเมินเฉยทำเศร้าแค่ใน ไอ จี ไปเลยจ้า